อีกครั้งอีกซ้ำอีกทีครับผลกัด กัดเลยครับนะรอบนี้ น่าจะอยู่นะ อยู่แล้วครับนะนะ อยู่ครับ อยู่ครับโอ้โห อยู่ครับ นี่ ฮ่า ซ้ำหลายทีมากครับ ทวินทูเอ็น มังกา เฮ้เมื่อกี้ กัดแล้วนะรอบแรก กัดไม่โดน รอบนี้เข้าเต็มเต็ม สองขอ ใส่สวยเลยครับ นี่สองสามขีดนะ โอ้โหไม่รู้ว่ากล้องถ่ายติดหรือเปล่า ทวินทูเอ็นครับ นี่นะ สีดำครับมังกา กับไม้ร่องร่องสวนนะครับ นี่ สวยงามครับ โอเคครับ